ครับวันนี้ผมภูสิทธิ์ เพ็ญศิริพาทุกคนนะครับท่านผู้ชมเนี่ยมาสู่รายการของภูสิทธิ์ทีวีนะครับที่เมืองไทยประกันชีวิต วันนี้เรามาคุยกันครับว่าเราจะอยู่กันอย่างไรอย่างมีความสุขด้วยวิธีการแบบไหน ที่จะทำให้คนหลายเจเนอเรชันหรือคนในหลายช่วงอายุนะครับมีโอกาสที่มาอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข เราเรียกสั้นๆว่าเป็นคนข้ามเจนกันนะครับ Generation X Generation Y Generation Z และย้อนกลับไปรุ่นคุณปู่คุณย่าคือ Generation B นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสาม Generation สี่ Generation นี้เนี่ยนะครับจะอยู่กันอย่างไร ซึ่งมีความสุข เพราะอะไรครับ เพราะถ้าเรารู้คอนเซปต์เหล่านี้ย่อมจะทำให้เราดำเนินการในการพัฒนาองค์กร และดำเนินการในแง่ของกลยุทธ์การตลาดได้อย่างมีความสุข เพราะอะไรครับ เพราะคนเหล่านั้นเนี่ยนะครับสามารถที่จะจูงใจเขาให้เลือกซื้อสินค้าและบริการได้ ถ้าเราเข้าใจหัวใจเขา เราเรียกว่า consumer insight เพราะฉะนั้นคนที่เป็น Generation X เนี่ยนะครับเราสามารถจูงใจเขาได้ เพราะเขาชอบเครือข่าย เขาชอบสังคม เขาชอบการอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะ และเขาเป็นคนที่ value conscious ครับ คือการทำให้ตัวเองนั้นเนี่ยนะครับได้มูลค่าเพิ่มจากการมีหลาย ๆ อย่างที่เป็นองค์ประกอบของชีวิต เพราะฉะนั้นคนที่จะทำการตลาดได้ดีกับ Generation นี้ต้องเข้าใจเขาครับว่าเราจะให้อะไรกับเขา ซึ่งเขาถือว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เป็นมูลค่าของชีวิตเขา ลองชมในรายการที่ดี ๆ อย่างนี้นะครับ ว่าแต่ละ Generation นั้นควรจะทำอย่างไร
ทางบริษัทครับจึงได้ รับเกียรติจากวิทยากรผู้มากด้วยความสามารถโดยท่านจะมาไขข้อข้องใจครับว่า
You're my first kiss ที่ทำใจฉันสั่น จากนั้นฉันจำมาจนวันนี
ช่วงวัยที่แตกต่างกัน้เนี่ยมีผลต่อความคิดการตัดสินใจของคนเหล่านั้นอย่างไรมาครับ
You're my first kiss กลับมาจูบฉันสักที
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
Oh baby kiss me one more time
ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์ภูสิทธิ์เพ็ญศิริครับ
Won't you remember?
สวัสดีครับ เมื่อกี้มีหน้าม้านะฮะช่วยทำงานกันให้เรียบร้อยนะครับนะฮะทุกท่านครับวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องนะฮะที่หลายคนสนใจ เพราะว่าเป็นข้อมูลใหม่ๆนะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลที่ทางเราได้ทำวิจัยล่าสุดมานะครับสำหรับกลุ่มคนที่เกิดขึ้นในประเทศไทยต้องบอกว่าวันนี้นะครับดีใจอีกครั้งหนึ่งที่ได้มีโอกาสขึ้นมาบนเวทีนี้นะครับ เพราะว่าเวทีนี้เป็นเวทีแห่งอะไรฮะการแลกเปลี่ยนนะเป็นเวทีที่จะสร้างให้เรานั้นเนี่ยมีความและเข้มข้นและแข็งแกร่งในชีวิต รวมไปถึงการประสบความสำเร็จในชีวิตด้วย Generation X Generation X นี่ครับจะมีลักษณะของคนที่มีความเชื่อมั่นเป็นตัวของตัวเองนะมีแนวคิดนะครับนะมีลักษณะบางบางอย่างที่กำลังค้นหาถ้าเราภาษาผมเขาเรียกเป็น Generation ที่ลองผิดลองถูก ใช่ไหมเกิดมาเพราะอยู่ในช่วงแล้วกำลังเปลี่ยนจากยุคเดิมเข้าสู่ยุคอะไรฮะยุคใหม่แต่ถ้าใครอยู่ในยุคเบบี้บูมเนี่ยเขาจะเห็นแต่ภาพเก่าแล้วเขาเพิ่งมาเห็นในยุคอะไรฮะปัจจุบันแต่ยุคปัจจุบันเขาออกจากการทำงานไปแล้วเขาเริ่มที่จะก้าวเข้าสู่ในวัยที่จะต้องเก็บความทรงจำและมักจะคุยแต่เรื่องอะไรแล้ว มักจะดูรายการประเภทอะไรย้อนรอย มักจะดูรายการที่ว่าด้วยเรื่องของอะไรครับ สมุดโคจรมักจะดูในรายการที่อะไรประพาสต้นอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมฮะ generation ต่อไปหลังจาก generation X คือ generation อะไรครับ Y Y เดี๋ยวนี้เป็นไงมันชื่อว่า Y Y กับ Y นี่ต่างกันนะ Y นี่คือเด็กทั่วไปคนเจถ้า Y นี่คือเกย์ นะ Y นี่จะมีคำถามอยู่ตลอดเวลาสงสัยชอบถามชอบซักและถ้าเกิดเราเป็นพี่เขาเขาเข้ามาทำงานเราไปเป็นหัวหน้างานเขาเราไปเป็นผู้บังคับบัญชาเขา ถ้าเราตอบไม่เคลียร์เขาก็จะกล้าถามแล้วบางทีเขาถามแบบเหมือนจี้ๆเรา เพื่อที่จะหาคำตอบเพราะเขาจะได้ทำงานได้อย่างอะไรฮะมีความสุขถ้าเราไม่เข้าใจเขาเข้ามาถามพี่ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะพี่ทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมพี่ไม่ทำอย่างนี้พี่ทำไมเป็นอย่างนั้นต่อด้วยอย่างนี้ได้ไหมแล้วถ้าทำอย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้นแล้วสมัยก่อนมันเคยทำยังไงพอเราถามมากๆๆๆๆรุ่นพี่จะรู้สึกไงครับ น้องถ้าพี่ตอบทุกคำถามพี่คิดเองดีกว่า ถูกไหม ใช่ไหมก็พี่ให้น้องไปทำนี่คือว่าพี่อยากให้น้องไปแล้วไปคิดแต่ที่น้องเล่นมาถามสู้อะไรกูเองเหอะ ถูกไหม เป็นยังไงบ้างครับกับเนื้อหาสาระที่เกิดขึ้นในการทอล์กโชว์นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของ Generation สาระหลักดีๆอย่างนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะติดตามได้ในรายการภูสิทธิ์ทีวีแต่คราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องอุบไว้ก่อนครับติดตามกันไปเรื่อยๆมีสิ่งดีๆแน่นอนสำหรับในการสร้างให้ชีวิตเรามีความสุขและเดินต่อไปอย่างมั่นคงสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยความปรารถนาดีจากภูสิทธิ์ทีวีครับ
About what they say, 'cause they got nothing on you. Not, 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 nothing on you, baby. Not, nothing on you. Nothing on you. Not, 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 nothing on you, baby. Not, nothing on you. Come on. 위험했던 건.